อ่าเจ้าหมู <laughs> วันนี้เนี่ยถึงเวลาวันตายของแกแล้ว <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดยิงไม่ได้เอ้ยหยุดยิงสิเออ โย โลทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมารีวิว mod กันอีกแล้วนั่นเองเนี่ยฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับ mod ที่ชื่อว่า Reforged Mod นั่นเองนะครับซึ่ง mod นี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ <coughs> ทั้งหมดเลยนะครับก็ใน mod นี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธเป็น mod อาวุธแบบโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับซึ่ง mod นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็น mod ขนาดแบบกลางๆใกล้ใหญ่นะครับเอาไปว่าผมตีว่าใหญ่เลยละกันนะครับซึ่งในไอเทมเนี่ยโอ้โหมีไอเทมเยอะมากใน mod นี้นั่นเองนะครับผมมาซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มรีวิวแล้วนั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็ช่องนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับช่องนี้เนี่ยก็จะอัพคลิปทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะครับยังไม่ได้เริ่มรีวิว mod เลยฝนตกเหรอโอ้โห ก็แบบว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าฝนนะครับก็เลยแบบเอออาจจะมีฝนตกกันบ่อยๆหน่อยนั่นเองนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวกับในเกมเลย <coughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับว่าไอเทมใน mod นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้แยกออกเป็นสี่หมวดหมู่นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็อย่างแรกเลยก็คือตัวของ Gold Seeker อันนี้เนี่ยผมจะพูดอันสุดท้ายสุดเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่า Gold Seeker มันคืออะไรแล้วอยากทายเล่นๆก็สามารถลองทายเล่นๆกันในคอมเมนต์กันก่อนได้เลยนะครับผมแล้วก็อันต่อไปก็คือ Game Crasher ซึ่งอันนี้เนี่ยผมแยกเป็นหมวดหมู่พิเศษว่าถ้าคุณอยู่ในโหมด Survival แล้วเกมมันจะ crash ถ้าใช้ไอเทมพวกนี้นะครับอันนี้ผมก็แยกเอาไว้เป็นแบบแยกต่างหากเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น Range Weapon อันนี้ก็จะเป็นพวกไออาวุธที่มันเป็นแบบระยะนั่นเองนะครับแบบเป็นโหมดระยะก็คือเอาง่ายๆไม่ใช่พวกตีใกล้และอันสุดท้ายก็คือ Melee Weapon ก็คือพวกอาวุธตีใกล้นั่นเองนะครับผมมางั้นเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากอาวุธที่มันเป็นปืนกันก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าพวกอาวุธระยะนะครับซึ่งไอเทมเนี่ยผมก็ได้จัดเรียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็คือ musket นะครับซึ่งตัวของ musket เนี่ยมันก็คือปืนนั่นแหละครับซึ่งตัวของปืนอันนี้เนี่ยก็จะมีกระสุนพิเศษของมันเองนะครับก็จะเป็นกระสุนตัวนี้เลยนะครับส่วนวิธีการ craft ตัวของ musket เนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องใช้ตัวของ musket barrel กับ gun stock นะครับแต่ว่าการสร้างตัวของ musket barrel เนี่ยคุณก็ต้องใช้ iron ingot สาม อันและ flint and steel อีกหนึ่งอันนะครับในการสร้างตัวของ musket barrel นะครับอีกอันนึงก็จะเป็น gun stock นะครับซึ่งอันนี้ก็แบบราคาถูกมากนะครับสำหรับตัวของ gun stock คุณเพียงใช้ stick สองอันแล้วก็ตัวของ wood plank อันนึงแบบไหนก็ได้นะครับก็จะได้ตัวของ gun stock ออกมาแล้วนะครับ พอคุณสร้าง musket ออกมาแล้วนั่นเองนะครับคุณก็สามารถที่จะเติมยัดกระสุนเข้าไปซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้ลองแบบเออ durability อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับคือมันยิงนัดหนึ่งเนี่ยมันจะเสียห้า durability นะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าจะตั้งเลขให้แบบสูงๆทำไมในเมื่อแบบเออ ที่จริงจะบอกว่าเอาไงดีถ้ามันแบบห้า ห้าหารร้อยอันเนี้ยห้าหารร้อยได้เท่าไหร่นะครับยี่สิบเอออันนี้ก็น่าจะบอกไปว่าเออยิงได้ยี่สิบครั้งแต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เรื่องของทางผู้สร้าง mod นะครับว่าเขาจะจะตัดสินใจยังไงนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมขอ game mode ศูนย์กันก่อนนะครับเพื่อจะได้แสดงให้เห็นนะครับว่ามันเติมกระสุนกันยังไงซึ่งตัวของ musket เนี่ยเพียงคุณแค่กดคลิกขวาครับแปะมันก็จะมีอะไรแบบเหมือนสีมันขึ้นตามปืนแบบเมื่อกี้นะครับส่วนเวลายิงเนี่ยคุณก็สามารถแบบอากดค้างแล้วก็แบบเล็งแล้วก็ปิ้ว แบบนี้นะครับซึ่งเสียงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะหนาแน่นพอสมควรนะครับแบบปูจูปูจูนะครับผมซึ่งแน่นอนครับไอ้ดูดันถูกใจวัยรุ่นแน่นอน นะครับผมแล้วก็ตัวของข้อเสียอันนึงนะครับก็คือผมรู้สึกว่าตัวของ musket ball เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แพงหน่อยนะครับคุณต้องใช้ iron ingot หนึ่งอัน gunpowder หนึ่งอัน แล้วก็ paper อีกหนึ่งอันในการสร้าง musket ball แปดอันนะครับซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเทียบกับอาวุธแบบนี้เนี่ยก็คุ้มนะครับแต่ว่าในราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแลกเปลี่ยนสูงกันนิดนึงนะครับผมวัสดุก็ไม่ได้หาง่ายๆเลยนะครับผมส่วนตัวของอันอื่นเนี่ยก็จะมีพวกแบบอ่ะไอพวกติดติดมีดตรงข้างหน้าปืนนะครับรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่า bayonet นะครับซึ่งใครที่เล่น Battlefield นะครับเกม Battlefield หนึ่งเลยอ่ะเจาะจงเลยนะครับก็น่าจะพอแบบเดาๆกันได้นะครับว่า bayonet เนี่ยมันจะมีไอโหมด bayonet charge ที่พุ่งใส่ศัตรูด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีมีดตรงปืนแบบติดอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับซึ่งวิธีการใส่ bayonet เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงคุณใช้ musket กับมีดที่คุณอยากใส่เข้าไปนะครับซึ่งมีดเนี่ยวิธีการ craft ก็จะใช้ตัวของ stick แล้วก็ตัวของ plank ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นมีดไม้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบอันอื่นเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นมีดแบบ stone ก็จะใช้แบบ stone ซึ่งตัวของมีดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งนะครับว่ามัน craft ยังไงในของช่วงตัวของไออาวุธแบบ melee นะครับผมมาต่อไปเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ crossbow นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อีกแล้วนะครับยิงทีก็เสียทีละห้าเหมือนกันอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการ craft ก็ใช้ธนูหนึ่งอัน iron ingot สี่อัน แล้วก็ตัวของ oak wood plank อีกสองอันนะครับย้ำว่าเป็น oak wood plank นะครับผมในการสร้าง crossbow อีกหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องใช้ crossbow bolt นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระสุนของ crossbow โดยเฉพาะเลย อันนี้ราคาก็จะถูกๆลงมาหน่อยนะครับคุณแค่ใช้ตัวของ iron ingot หนึ่งอันกับ feather ในการสร้าง crossbow bolt ซึ่งก็ถามว่าแพงอยู่ไหมอืมก็ก้ำกึ่งอยู่ระหว่างเส้นบางๆที่เรียกว่าแพงกับไม่แพงนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการ reload ก็คล้ายๆกันเลยนะครับตอนนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณแค่กดเมาส์ขวาไปนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีแอนิเมชันเติมกระสุนที่ตัวของช่อง hotbar ของผมนะครับแล้วก็เวลายิงเนี่ยก็กดเมาส์ขวาค้างหรือว่าคุณจะกดยิงดื้อๆก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงอันนึงให้ดูครับปิ้ว เห็นไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวของกระสุนเนี่ยมันจะแบบมีมีแบบอะไรเอียงๆตามวิถีลมนิดๆหน่อยๆไม่ไม่ใช่ตามวิถีลมหมายถึงว่ามันหมุนอะหมุนเวลายิงเดี๋ยวผมลองใส่กระสุนมาอีกรอบนึงให้เห็นกันชัดๆแล้วกันนะครับนี่ปุ๊บเห็นไหมครับมันคือแบบมันเหมือนหมุนนะปิ้วแบบนี้แล้วก็ยิงไปเลยนั่นเองนะผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ crossbow นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นตัวของ Blunderbuss นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย อืม อันนี้น่าสนใจนิดนึงนะครับสำหรับตัวของ Blunderbuss นะครับ ตัวของ Blunderbuss เนี่ย มันจะเป็นอาวุธที่เป็น เอ โอ อี นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่เข้าใจคำว่า เอ โอ อี คืออะไร ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจมาก ตอนแรกผมก็ไปถาม Google มานะครับ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นการโจมตีศัตรูแบบเป็นหมู่นะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยมันยิงแบบยังไงยิงกระจายหลักแบบไม่ไม่ใช่หลักหมู่ต้องเรียกว่าเป็นหมู่ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาวุธนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ยิงทีก็เสียทีละห้า durability อีกแล้วนะครับวิธีการเติมกระสุนก็แค่กดมาขวารอบหนึ่งครับ อันนี้เนี่ยจะเหมือน musket เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเวลายิงสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมดูดีๆเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะนับเขาดาวให้ก่อนด้วย สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะยิงแบบเป็น เอ โอ อี จริงๆนะครับ ก็คือยิงกระจายเนี่ยแบบให้คิดสภาพประมาณปืนลูกซองอะครับ อันนี้ถ้าผมให้เทียบแบบง่ายๆนะ ให้คิดภาพประมาณปืนลูกซองได้เลยนะครับผมในการยิงอันนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวของ blowgun นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสเกลแบบสเกลจริงๆแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยยิงเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถเป่ายิงได้ทั้งหมด สี่สิบ นัดนั่นเองนะครับ แถมตัวของไอ้กระสุนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบไงแบบมีหลากหลายให้เลือกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอตัวของ Boulder Gun เมื่อกี้ผมจะลืมพูด crafting นึงมา เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงก่อนก่อนที่จะย้ายไปตัวของ blowgun นะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับผม ซึ่งตัวของ Blunderbuss นะครับ คุณใช้ gun stock ของตัวของปืน musket ได้เลยนะครับ แต่ว่าไอตัวของ Blunderbuss Barrel เนี่ย อันนี้คุณใช้แค่ตัวของ Iron Ingot สี่อัน แล้วก็ Flint and Steel นะครับผมในการสร้างตัวของไอตัวของ stock นั่นเองนะครับผมมา ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิต้องพูดว่า barrel สิไม่ใช่ stock <laughs> โอ้ยพูดผิดเดี๋ยวขออภัยนิดนึงนะครับ ซึ่งต่อไป blowgun เนี่ยจะเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าถูกมากนะครับ ที่จริงจะเรียกว่าปืนเลยครับ เรียกว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นเป่าได้ครับ ซึ่งคุณใช้แค่ sugar cane สามอัน แค่เนี้ยในการสร้าง blowgun นะครับผม แล้วก็ไอ้ที่มันจะแพงมันแพงที่ลูกดอกนะครับ แล้วลูกดอกเนี่ยแต่ละอันนี้แบบ อืมโห มีตั้งแต่ดอกธรรมดายันดอกอาพิษยันดอกนู่นดอกนี่ดอกเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีอีกดอกหนึ่งที่คนมักจะใช้ด่ากันนะครับ ซึ่งผมก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับผมน่าจะพอเดาๆกันได้อยู่แล้วหมายถึงดอกอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยซึ่ง normal dart เนี่ยอันแรกเนี่ยจะเป็นดอกแบบปกตินะครับ ซึ่งเวลายิงโดนนะครับก็อืมก็จะเสีย dam เอ้ยไม่ถึงไม่ใช่เสีย damage ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเสีย damage แบบปกติไม่ติด buff อะไร ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณใช้ stick สองอัน feather สองอัน แล้วก็ flint อีกอันหนึ่งนะครับในการสร้างตัวของ normal dart ปกตินะครับ แต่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 ถ้าคุณรู้สึกว่า normal dart เนี่ยมันธรรมดาเกินไปแล้วแบบอยากเพิ่มพลังทำลายล้างของมัน คุณก็เอาไปอาบยานั่นเองนะครับอืมอาบยาเลยนะนะครับซึ่งวิธีการอาบยาก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อย่างอันแรกเนี่ย Dart of Hunger คุณใช้ Rotten Flesh อาบตัวของ normal dart นะครับในการสร้างไอตัวของ Dart of Hunger หนึ่งอัน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ poison dart ก็คือลูกดอกอาบพิษนั่นเองอาบยาพิษอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยคุณใช้แคคตัสใส่เข้าไปที่ normal dart นะครับคุณก็จะได้ตัวของลูกดอกอาบยาพิษแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเอ้ยยาพิษธรรมดาเนี่ยมันแบบโอ้ easy เกินไปอ่ะมันต้องอาบแบบรุนแรงนะครับซึ่งแบบรุนแรงหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะติดพิษพิษที่หนักขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณใช้ normal dart หนึ่ง อันกับ spider eye ในการสร้าง very poisonous dart นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย dart of slowness อันนี้เนี่ยก็คือยิงแล้วติด slow นะครับก็คือถ้าคุณใช้ไอตัวของ normal dart กับ slime ball คุณก็จะสามารถ craft dart of slowness ได้นั่นเองนะครับและอันสุดท้ายนะครับผมว่าน่าจะรุนแรงที่สุดเท่าที่มีมาในนี้แล้วนะครับก็คือ Dart of the Wither นะครับ Dart of the Wither อันนี้เนี่ยก็จะใช้ Spider Eye กับ Bone อาบตัวของ normal dart เข้าไปเดี๋ยวก็จะได้ Dart of Wither ไปเลยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการใช้การยิงเนี่ยคุณก็แค่กดมาขวาค้างครับแล้วก็พุ เห็นไหมครับแค่นี้แหละครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องมานั่งเติมกระสุนอะไรนานๆด้วยนั่นเองนะครับแพงที่กระสุนนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะสำหรับตัวของอาวุธนี้ต่อไปนะครับก็คือ Javelin นะครับ Javelin ผมไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนกันอันนี้เนี่ยก็คุณผมให้เลือกสองอย่างนะครับก็คือถ้าคุณจะเอาไปตีแบบตีประชันหน้านี้เนี่ยก็ได้นะครับที่จริงผมขอ sample การตีประชันหน้าแบบปกติให้ดูดีกว่านะครับนึกก่อนนะหมูอ้อ pig โอเคเมื่อกี้ผมนั่งนึกอยู่หมูมันภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไร แบบแบบอะไรพูดไงดี ping ขึ้นในสมองครับแบบว่า ping มันสูงช่วงนี้นะครับแบบ ping ไม่ค่อยดีสงสัยจะต้องไปติด True Fiber ให้สมองไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับจุ้ยจุ้ยไม่ใช่นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมลองตีกันก่อนนะครับซึ่งตัวของ Javelin เนี่ยข้อดีเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีตัวของ durability ตัวของ Javelin นะครับแต่ว่าที่มันจะมี durability และสามารถแตกได้ก็คือไอตอนปาเนี่ยนะครับคือถ้าคุณปาเนี่ยถ้าอ่ะอย่างอันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับก็คือถ้าผมปาแล้วมันโดนพื้นแบบนี้มันก็อ่ะมันก็แค่ปักพื้นเฉยๆนะครับแต่พอคุณปาเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่า durability เนี่ยมันลดออกไปแล้วนั่นเองนะครับมันสามารถปักพื้นได้ถึง สามสิบสอง ครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่าผมแนะนำเอาตรงๆเลยเอาไปตีดีกว่านะครับผมถึงแม้ damage มันจะสี่ซึ่งซึ่งผมก็คงบอกว่าเออเอาไปสร้างดาบเถอะจริงๆนะครับตัวของ Javelin แล้วก็อันนี้เนี่ยมันคือมันไม่แพงอ่ะด้วยความที่มันไม่แพงเพราะมันใช้แค่ stick สองอันแล้วก็ flint อีกอันนึงเนี่ยในการสร้าง Javelin อันเดียวเนี่ยโอ้บอกเลยครับว่าคุณจะสร้างดาบหรือคุณจะสร้างอันนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่เหมือนกันนะครับแต่ง่ายๆนะครับดาบมันมี durability นะอันนี้เนี่ยปลามันมี durability แต่ถ้าตีมันไม่มี durability ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับก็คือ Net of Bees นั่นเองนะครับซึ่ง Net of Bees เนี่ยอันนี้ถ้าให้ผมพูดง่ายๆก็คือเป็นไอเทมที่ผมใช้ทำ intro เมื่อกี้นั่นเองนะครับตอนเริ่มตัวมาเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีไอเทมหนึ่งที่ผมยิงแล้วมันหยุดไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือไอเทมนี้แหละครับ Net of Bees นะครับซึ่งอันนี้วิธีการ craft ก็ไม่ได้แพงมากนะผมว่าคุ้มมากด้วยอันนี้คุณใช้ leather เพียงไอตัวของ leather เนี่ยทั้งหมด เจ็ด อัน แล้วก็ string อันหนึ่งแล้วก็ไอ oak wood plank Java oak wood plank นะครับอันหนึ่งในการสร้าง Net of Bee นะครับและอันนี้เนี่ย arrow bundle เนี่ยก็คือไอตัวของกระสุนนั่นเองนะครับที่เราจะใช้ได้นะครับซึ่งวิธีการ craft ก็ไม่ยากครับคุณแค่เอาธนูทั้งหมด แปด อัน แล้วก็เอาเชือกมาพันแค่นั้นแหละครับจบแล้วครับอันนี้ก็เป็นหลักการดีนะผมชอบ ผมชอบไอเทมแบบนี้เหมือนกันนะครับ มันแบบมันดูมีหลักการแบบนี้ดีๆ นั่นเองนะครับ แล้ววิธีการเติมกระสุนคุณไม่ใช่แบบกดเมาส์ขวาแบบนี้เพื่อเติมนะครับ คุณต้องเอาไป craft นะครับผม อันนี้เนี่ยผมเอา Nest of Bee ไปวางไว้อันนึง แล้วก็เอาตัวของ Arrow Bundle เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า Arrow เนี่ยมันใส่เข้าไป แปด อันนะ เพราะว่าผมใส่อันนี้เข้าไป แปด อัน อ่า หลักการอีกแล้วนะครับ และคุณสามารถใส่ได้เยอะสุดทั้งหมด สามสิบสอง อันนะครับ นี่คือเลขตันนะครับ สามสิบสอง สามสิบสอง นี่คือแบบเลขพิเศษนะครับ และเวลาคุณจะยิงคุณแค่กดเมาส์ขวาค้างแล้วมันก็จะยิงออกไปแบบนี้เลยนะครับ ปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้นะครับ และคุณไม่สามารถหยุดมันได้ด้วยนั่นเองนะผมนี่ครับ มาเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเก็บธนูลูกธนูนิดนึงครับ ปึ๊บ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 นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนธนู อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ เอ๊ะ อีกอันนึงมันหายผีหลอกหรือเปล่า นะครับ เอาซะผมหลอนเลย มา ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวของ Ranged Weapon เนี่ยก็จะหมดไปแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยไอ้พวก musket อันนี้เนี่ยพวก bayonet อันนี้ผมแค่จะบอกเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือที่จริงเนี่ยมัน bayonet charge เนี่ยมัน bayonet charge ไม่ได้นะครับผม อันนี้เอาเอาง่ายๆ คือเอาไว้เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ ก็แบบสมมติว่าศัตรูมันเข้าใกล้จริงๆ แล้วเปลี่ยนอาวุธไม่ทันก็ใช้ไอ้นี่ตีไปเลยก็ได้นะครับ deal damage เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เอาล่ะมา เดี๋ยวเรามาในส่วนของตัวของอาวุธแบบที่คุณใช้ตีแบบระยะประชิดบ้างดีกว่านะครับ โอ้แหมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมทับเคลียร์กันก่อนนะครับ มาเราเคลียร์ไอเทมที่มันเป็นแบบระยะแบบระยะไกลกันก่อนนะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะอยู่กันแบบประชันชิดแบบใกล้ๆกันแล้วนะครับเอาซะผมขนลุกเลย <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยนั่นก็คือตัวของ Battle Axe เอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยพูด <laughs> โอ้ยลิ้นพัน อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Battle Axe นั่นเองนะครับ ซึ่ง Battle Axe เนี่ยคุณสามารถ craft ได้โดยใช้ stick สองอัน แล้วก็วัสดุที่คุณจะเอามาทำ Battle Axe วางแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ และแต่ละ pattern เนี่ยก็จะเหมือนกันแค่เปลี่ยนตัวของวัสดุเท่านั้นนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น durability นะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะ ไอตัวของ Battle Axe เนี่ยคือ durability เนี่ยถ้าคุณขุดไม้หรือคุณเอาไปตีมอนเนี่ยมันจะลดทีละสอง durability ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าก็เอาไปหารเอาไปหารสองดีๆก็ได้ แต่อย่างอันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นเลขเลขอะไรเลขคี่เออ มันเป็นเลขคี่แล้วมันหารสองไม่ลงตัว ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าอันนี้แบบทางผู้สร้างเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะผมที่จริงไอ้ที่มันเป็นเลขคู่ก็มีแค่สองอันนะครับ อืมผมน่าคิดนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมข้ามประเด็นตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดดีกว่าว่าตัวของ Battle Axe เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งหลักๆเลยผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้ใน พี วี พี จริงจังมากนะผมก็คือเวลาเราตีเนี่ยไอตัวของ Battle Axe เนี่ยค่อนข้างที่มันคือมันยกช้ามากครับเห็นไหมครับ คือเอาจริงๆเนี่ยคือเนี่ยเห็นไหมครับดาบมันยกช้ามากอ่ะผมก็เลยบอกว่าเออมันไม่ควรที่จะเอาไป พี วี พี แล้วก็ด้วยความที่ damage มันน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าดาบเพชรเถอะครับถ้าคุณจะเอามาสร้างตัวของ Battle Axe แบบเพชรแบบนี้นะครับแต่ว่าแต่ว่าผมยังมีแต่แต่ว่ามันสามารถขุดไม้เนี่ยได้เร็วกว่าขวานนะครับคือมันขุดไวมากๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองลองอันนี้ sample sample ให้ดูนะครับเนี่ยคือแบบมันมันขุดเร็วกว่านะครับตามที่ผมรู้สึกได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในกระทู้เนี่ยก็ได้เขียนแบบนั้นด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยอาจจะสงสัยว่าผมจะวางไม้ตรงนี้ไว้ทำไมอ่าเพราะว่าเรามีไม้ไฟรอดอยู่นั่นเองนะครับแบบว่า Fire rod นี่แบบเป็นไอเทมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากอย่างหนึ่งเลยนะครับ คืออาจจะเป็นไอเทมที่ผมชอบมากที่สุดในตัวของ mod นี้แล้วนะครับ ด้วยความที่ว่ามันถูกเพียงคุณใช้แค่ stick สองอันแล้วก็ coal อันหนึ่งนะครับ คือ แทนที่เราจะมาสร้าง torch นะครับ เรามาสร้างอันนี้แทนก็ได้นะครับ ไอตัวของ fire rod เนี่ยถ้าคุณเอาไปตี monster นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมว่าเออเดี๋ยวผมลองให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าคุณเอาไปตี monster หรือม็อบอะไรก็ได้ เช่นอ่ะเมื่อกี้ผมเอาเอาหมูอีกแล้วอ่ะผมเป็นอะไรกับหมูมากหรือเปล่าเนี่ยผมชอบเสกหมูมาตีมาก ถ้าผมเอาไปตีปั๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะติดไฟนะผม แล้วก็อันนี้อ่ะเดี๋ยวปล่อยเอาลงน้ำไปนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยถ้าเราไปตีกับม็อบหรือว่าตีกับแบบเออ entity อื่นแบบนี้เนี่ยมันก็จะติดม็อบ เอ้ยไม่ใช่ติดม็อบ <laughs> ติดไฟขออภัยนิดนึงนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณเอาไปจุดไฟนะครับ คือคุณสามารถจุดไฟได้บางบล็อกเท่านั้น โอ้แล้วฝนมันขยันตกจังเลย เอ้ยมามาปิดฝนมาหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าคุณเอาไปจุดไฟนะครับ คุณสามารถจุดได้สามบล็อกสามประเภทนั่นเองนะครับ นั่นก็คือพวกบล็อกไม้ อย่างที่สองก็คือพวกบล็อกขนแกะหรือบล็อกวูและสุดท้ายก็คือพวกพืชและพวกนี้อย่างเช่นอ่ะเผาหญ้านี้นั่นเองแล้วผมหรือเผาดอกไม้ก็เผาได้เหมือนกันนั่นเอง มาเดี๋ยวผมจะ sample ให้ดูนะครับว่ามันเผายังไง เพียงคุณแค่กดเมาส์ขวา เท่านี้นะครับ คุณก็จะได้ไปแล้วนะครับ กองไฟ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเมื่อคุณใช้ไปแล้วเนี่ยไอตัวของอันนี้เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าผมเอาไปตีนะครับ แปะเห็นไหมครับ เสียไปหนึ่ง fire rod เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ดีๆด้วยนั่นเองนะครับ เลือกใช้อย่างประหยัดนะครับผมสำหรับตัวของ fire rod นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ saber นั่นเองนะครับ ซึ่ง saber เนี่ยความคุณสมบัติพิเศษเนี่ยมันมีจุดนี้ครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือเมื่อคุณขี่ม้าเนี่ยมันจะ deal damage มากขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่ามัน craft ยังไง วิธีการ craft เนี่ยก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะพิลึกนิดนึงนะครับผมในความรู้สึกผมเนี่ยก็คุณใช้แค่ stick อันหนึ่งแล้วก็วัสดุที่คุณอยากสร้างนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่ไม้ยัน diamond เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการสร้างก็เหมือนกันนะครับไอตัวของ saber เนี่ยก็ถ้าผมให้เทียบนะผมว่าดีกว่าเอาไปสร้างตัวของดาบเพชรนะเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมไม่ที่คุณไม่เห็น durability นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าคุณใช้แบบตีเฉยๆเนี่ยมันไม่เสีย durability ครับผมอ่าแล้วมันก็ตีได้เฉยๆเท่านั้นด้วยนั่นเองนะครับมันไม่ได้มี skill อะไรเป็นพิเศษด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ sample อะไรมากนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยคุณสมบัติมันคือเอาง่ายๆคือเหมือนแบบลอกดาบเพชรออกมาเลยอะครับอืมแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าขี่ม้าได้ passive เพิ่มแต่ไม่มี durability ด้วยเพราะฉะนั้นคุ้มกว่าดาบเพชรหรือว่าอุปกรณ์ทั่วไปทุกอันแน่นอนนะครับผมสำหรับถ้าเทียบกับดาบอืม ต่อไปก็จะเป็นตัวของมีดนะครับซึ่งมีดเนี่ยก็มีคุณสมบัติพิเศษเหมือนกันนะครับใครที่เคยเล่นเกม Assassin's Creed นะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีมีดที่แบบมันอยู่ที่ใต้ข้อมือใช่ไหมแล้วก็เอาไปแทงแทงข้างหลังช่องแวบแบบนี้แล้วก็แบบที่จริงแทงข้างหน้าก็น่าจะได้เหมือนกันนะผมไม่ชัวร์เหมือนกันซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถ deal damage ได้มากขึ้นถ้าม็อบไม่เห็นเรานะครับอ่าก็คือสมมติว่าแบบเออม็อบมันหันหลังอยู่เนี่ยก็แบบแอ ขอขอเล่นข้างหลังหน่อยแล้วก็ชแวบเลยนั่นเองนะผมก็จะสามารถ deal damage เพิ่มได้ ซึ่งวิธีการสร้างมีดเนี่ยก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะครับ เพียงคุณใช้ stick วางข้างๆกับตัวของวัสดุที่คุณอยากสร้างมันแค่นั้นเองครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยประหยัดมากแถมผมแนะนำนะ คุ้มกว่า saber อีกครับ ถ้าคุณเป็นแบบพวกชอบหลอยข้างหลัง <laughs> นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจผมใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่นะครับแบบพวกชอบเข้าหลังนะครับ แล้วก็เข้าไปแจ๊ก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 ฟันทิ้งเลยนั่นเองนะผมอืมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือโดยความที่ว่าวัสดุมันถูกและทำทำ damage ได้ถึงดาบเพชรเหมือนกันก็เลยอ่าแนะนำตรงนี้มากกว่า ต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของคาตานะนั่นเองนะครับผมหรือง่ายๆก็คือรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นดาบของญี่ปุ่นเนาะคาตานะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่นะในความรู้สึกผมโอเค ซึ่งคาตานะเนี่ยก็สร้างไม่ยากนะครับเพียงคุณใช้ stick กับตัวของอุปกรณ์เนี่ยวางแนวนี้นั่นเองนะครับวางแบบนี้เลยสำหรับตัวของทุกวัสดุที่เราอยากสร้างเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวตัวของคาตานะเนี่ยผมแนะนำว่า อ่าให้ตีกับตัวของม็อบที่มันอยู่ไกลๆนั่นเองนะครับ คือไม่ควรจะสู้เป็นแบบหมู่ๆครับ คือแนะนำว่าให้สู้แบบตัวเดี่ยวๆ เพราะว่ามันเป็นอาวุธระยะตีไกลนะครับที่จริงผมจะพูดว่าใช้กับดาบ คิดว่าเป็นดาบดาบอันนึงเลยก็ยังได้นะครับแบบผมว่ามันประโยชน์มันจะน้อยหน่อยนิดนึงสำหรับตัวของคาตานะนั่นเองนะครับ ถ้าผมเทียบเนี่ยสามดาบนี้เนี่ยผมว่ามีดคุ้มสุดนะครับผม ถ้าสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ระหว่างคาตานะ หรือว่าจะใช้ไอตัวของมีดหรือว่า saber นะครับผม ต่อไปก็คือตัวของคริสนะครับ ซึ่งคริสเนี่ยอืมมันเป็นดาบอะไรที่มันพิเศษมากนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยคุณใช้ Gold Ingot อันหนึ่งแล้วก็ Iron Ingot อีก สอง อันในการสร้างคริสอันหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวของ Durability อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณสามารถเล่น Enchantment ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม game mode หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ ผมจะ enchant อันนี้ให้ดูนะครับ ตัวของ enchantment ของคริสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเออมีแบบ buff บางอย่างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณเอาไปใส่ตัวของ sharpness เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าไอตัวของอันนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมด ห้า attack damage แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เล่น enchant เยอะๆเลยมีดตัวนี้นะครับ แล้วถามว่ามันพิเศษยังไงนอกจากทำให้เราเปลืองทรัพยากรทองกับเงินของเราอ่า ซึ่งตัวอันนี้เนี่ยมีดนี้เนี่ยถ้าคุณฆ่าม็อบได้นั่นเองนะครับหรือพวกฆ่าแบบอ่าอะไรก็ได้ที่มัน drop เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะ drop เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่ถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่คนด้วยนั่นเองนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ด้วยแหละในความรู้สึกผม และอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือ pike นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของ pike เนี่ยก็ถ้าคุณ เอาไปตีกับไอ้ม็อบที่มันแบบยังไงพูดไงดี ถ้าคุณเอาไปตีกับม็อบที่มันนั่งอย่างเช่นอ่ะไอตัวของจ็อกกี้อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกจ็อกกี้หรือเปล่านะครับไอตัวของไอ skeleton ที่นั่งกับตัวของ spider ครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าคุณเอาไปตีพวกนั้นเนี่ย deal damage เพิ่มด้วยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการ craft ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับเพียงคุณใช้ stick สองอันแล้วก็ตัวของวัสดุที่คุณอยากสร้างตัวของไอ้ pike อันนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะแสดงให้เห็นทั้ง ห้า อันเลยนะครับว่าสร้างยังไง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่มี damage อะไรถ้าคุณเอาไปตีแบบตีดื้อๆปกตินั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมเอาไปตีอันนี้ดีกว่าแป๊ก นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่โจมตีแรงมากๆนะครับอย่าง diamond เนี่ยโจมตีถึงเก้าอ่ะ Damage เก้านี่มันเยอะมากเลยนะผมเยอะกว่าดาบ diamond อีกอะเยอะกว่าสองเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะครับก็ดุดันพอสมควร ต่อไปก็จะเป็นตัวของดริกเดิร์กเดิร์กน่าจะเรียกว่าเดิร์กมากกว่านะผมผมไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่ามันเรียกว่ายังไงนะครับซึ่งตัวของเดิร์กเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ผมรู้สึกว่าผมยังหาตัวของข้อมูลอันนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็ได้ลองตีนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งมีแค่สองอันที่มันมี durability ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอันอื่นมันไม่มี durability แต่สองอันนี้ดันมีเฉยนะครับซึ่งตัวของ Dirk เนี่ยก็ใช้ตัวของ stick กับไอตัวของวัสดุที่คุณอยากสร้างนะครับเพียงคุณสร้างไอตัวของ Dirk เนี่ยก็คุณก็จะได้ Dirk แล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าถามผมเหรอผมไปสร้างมีดคุ้มกว่านะผมแนะนำอีกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวของ mace นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอาวุธของมนุษย์ถ้ำนั่นเองนะผมอาวุธถ้ำเอ้ยไม่ใช่อาวุธถ้ำตัวของ mace เนี่ยก็สามารถสร้างได้โดยใช้ตัวของไอตัวของ oak wood plank สองอันวางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วัสดุที่คุณอยากสร้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงวัสดุตามเกรดที่คุณอยากสร้างเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวของ mace นะครับก็เอาง่ายๆคือเอาเอาไปตีนั่นแหละก็คือแบบเอออารมณ์ประมาณมนุษย์ถ้ำนิดหน่อยนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายเนี่ยที่ผมสนใจมากเลยครับก็คือ Caltrop นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมตั้งชื่อให้มันแบบพิเศษเลยครับนั่นคือไอตัวเจาะยางนะครับไอตัวเจาะยางอันนี้เนี่ยก็สามารถสร้างได้โดยใช้ตัวของ iron bar ทั้งหมดสี่อันนั่นเองนะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเจาะยางเนี่ยมัน <laughs> มันทำยังไงได้ครับผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ชื่อมันพิลึกจังแต่ว่าเอาเถอะครับมาผมตั้งแบบให้แบบเข้าใจกันนะครับซึ่งไอตัวเจาะยางอันนี้เนี่ยคุณแค่วางม็อบอันไม่ใช่วางม็อบสิถ้าสมมติมีม็อบตัวหนึ่งเนี่ยกำลังเดินมาแล้วคุณบอกว่าเอ๊ะมาโดนกับดักฉันหน่อยสิอ่ามาเดี๋ยวผมจะผลักมันโดนให้มันโดนกับดักนะครับเปาะเห็นไหมครับ deal damage ถึงแปด damage นะครับแค่ตัวเจาะยางอันเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการ deal damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยนะครับเอ้ยแล้วผมโยนไอ้นี่ทำไมวะเนี่ยมาเก็บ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 เอ้ยเอาหายไปไหนนะเดี๋ยวก่อนนะอ๋ออ๋อมันเข้าไปในตัว inventory ของผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถเป็นกับดักที่ทรงพลังมากได้นั่นเองนะครับเมื่ออยู่กับมือคนที่สามารถตั้งกับดักได้เก่งๆซึ่งผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่นอนนะผมมาเดี๋ยวผมที่จริงผมไม่ต้องเอาใส่หีบก็ได้นี่หว่าแล้วเอาเป็นเอาเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะผมก็ใส่หีบไปแล้วนะครับต่อไปก็คือตัวของ Game Crasher นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้ลองแล้วก็ แบบยังไงคือพอได้ลองเนี่ย ไอตัว Minecraft ของผมมันก็ crash นะครับถ้าผมอยู่ในโหมด Survival Mode แต่ว่าโหมด Creative นั้นใช้ได้เฉยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับซึ่งอย่างแรกเลยก็คือตัวของบูมเมอแรงนะครับอ่าบูมเมอแรงคงไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รู้จักก็มันก็คือบูมเมอแรงมันคืออาวุธที่ปาแล้วแล้วมันจะย้อนศรกลับมาหาเราได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวของบูมเมอแรงเนี่ยสามารถสร้างได้โดย stick สามอันแล้วก็วัสดุที่วัสดุที่เราอยากใช้อีกสองอันแล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกๆอันนั่นเองนะครับมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโหมด Creative ผมก็สามารถปาได้วิธีการใช้ก็แค่กดเมาส์ขวานะครับ เท่านี้นะครับผมแล้วนี่เนี่ยมันก็จะบินกลับมานั่นเองครับซึ่งถ้าผมบอกว่าอ่ะผมหลบอ่ะนี่ผมหลบไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะไปแบบย้อนไปย้อนมาซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับผม นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มันยังไงเพิ่ม scale damage ตามตัวของวัสดุด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไดนาไมต์หรือระเบิดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไปลองปาใน Single Player ไม่ใช่ปาใน Single Player ใน Survival Mode แล้วก็เกม cast เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเพียงคุณใช้ gunpowder สองอัน แล้วก็ string อีกอันหนึ่งในการสร้างไดนาไมต์สองอันนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปลองตรงที่มีน้ำนั้นกันก่อนนะครับ ไม่งั้นพื้นอาจจะเป็นรูกันได้ อันนี้เนี่ยเพียงคุณแค่กดเมาส์ขวาครับป๊ะเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะปาแล้วมันก็จะระเบิดเลยนั่นเองครับปาแล้วปาค่อนข้างที่จะตรงมากด้วยนะครับ แต่ว่ามันมี projectile ลงไปดิ่งแบบยังไงแบบเออมันไม่ได้ตรงแบบตรงดิ่งๆเลยนะครับ และอันสุดท้ายก็คือตัวของ Gold Seeker ซึ่งไอ้ Gold Seeker เนี่ยมันเป็น enchantment นะครับผม Gold Seeker เนี่ยคุณแค่เพียงวางไอ้ตัวของไอ้ Gold Ingot ทั้งหมด หก อันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของบูมแมลงที่คุณอยากจะ enchant เนี่ยหนึ่งอัน แล้วก็ตัวของ Diamond อีก สอง อันในการสร้างตัวของ enchant Gold Seeker ซึ่งถามว่า Gold Seeker มีไว้แล้วมันทำอะไรได้อ่าซึ่งตัวของ Gold Seeker เนี่ยเพียงคุณแค่กดปาแบบนี้ครับ แล้วก็ดูนี่ครับ มายากลจะเกิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันกำลังบินตามผมมาด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอ้ Gold Seeker เนี่ยที่แตกต่างจากเมื่อกี้ก็คือไอ้แบบปกติเนี่ยมันจะไม่ตามนะครับ แต่ว่า Gold Seeker เนี่ยมันตามแบบยังไงแบบตามตามทิศทางที่เรากำลังเดินไปเลยนั่นเองนะผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น enchant ที่น่าสนใจพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงหมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมเอา anvil มาไม่ได้ใช้เลย แล้วก็โต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันหรือเปล่าเมื่อกี้หรือว่าใช้ไปแล้วผมจำไม่ได้ <laughs> เหมือนผมลืมไปแล้วเมื่อกี้นะผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับในสิ่งที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับก็คือตัวของ Gold Seeker เนี่ยคิดว่ามันทำอะไรได้ก่อนที่ก่อนที่จะดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะรู้แล้วครับถ้าดูถึงจุดๆนี้แล้วนั่นเองนะครับผมอ่าก็คงอยากให้แนะนำเสนอไอเดียเพิ่มเติมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเหมือนคลิปอื่นๆนะครับผมก็ช่วงนี้ก็อ่านคอมเมนต์ตามปกติเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยว่างทำคลิป YouTube เท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับผมสวัสดีครับ